สวัสดีทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเยี่ยมชมนะคะ บ้านสาวสวย สาวน้อยอยู่ปอะไรลูก
ป.1
สาวน้อยอยู่ป.1วันนี้เขาจะมาคำนวณการคิดเลขคิดเลขอะไรคะ
จิตตคณิต
จิตตคณิตหนูชื่ออะไรลูก
ฟ้าใส
ฟ้าใส
ฟ้าใสค่ะทำ
เดี๋ยวจะพามาดูว่าวิธีการคิด
หนูถ้าหนูนั่งตรงนี้
คติ คณิตอะไรนะ
จิตตคณิตค่ะ
จิตตคณิตจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะเดี๋ยวให้น้องเขา เตรียมอุปกรณ์แล้วเตรียมอุปกรณ์แล้วค่ะเสร็จแล้วเราจะมาดูกันเนาะ
โอเคอย่าพึ่งนะคะ
เริ่มแล้วถ้าเริ่มแล้วบอกนะคะ
เริ่มค่ะ
เด็กป .1 ป .1 ใช่ไหม
เอายกมือขึ้นเลย เซตศูนย์ก่อนค่ะป.1ค่ะ
แนะนำตัวให้เพื่อนรู้จักหน่อยลูกฟ้าใสชื่ออะไรลูก
พิญญดาพัฒน์โพดก
หนูชื่อ พูดดังๆ
พิญญดาพัฒน์โพดก
โอเค
เสียงดังๆ
วันนี้จะมาทำอะไรให้เพื่อนดูคะ วิธีการคณิตคิดเลขใช่ไหมเริ่มหรือยัง พร้อมยัง โอเคเริ่มเลยค่ะ
เสียงดังๆหรอก
10 บวก 10 ลบ บวก 20
เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อนนะ
-30 ทำไม
ตั้ง
30 ลบ 3 ลบ 10 บวก 20 ลบ 30
เก่ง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 
เหลือ10 10เลข10
เหลือกี่ข้อ
30 บวก
ลบไม่ใช่เหรอ
ลบ 20 บวก 30 ลบ
30
40
เหลือ
คำตอบ
0
โอ้ เก่งมาก
20
20 บวก 10 ลบ
เก่งมาก
30
เก่งจังเลย
10 บวก 10 ลบ 20 บวก 30
นี่คือคำตอบแป๊บเดียวโอ้
30
30
เก่งจังลูกเก่งจัง
บวก
30ลบไม่ใช่เหรอลูก
ลบ 10 ลบ 20 บวก
ดูดีๆไม่เขาไม่สมาธิเลย
10
ปกติเขาจะเป็นสมาธิกว่านี้
ใช่ไหม
40 ลบ 30 บวก 30 ลบ 10
เก่งจังลูกเก่งมากเก่งมาก
เหลือ 20 เหลือ20ไม่ใช่เหรอ
30
30ไหม
อ๋อ 30
ทวนใหม่ไหม โอเค
40 บวกลบ 10 ลบ 10 ลบ 10 เหลือ 10
เหลือ10
ใกล้แล้ว
อะไรลูก
50 บวก 30 ลบ 20 บวก 10
วิธีการคำนวณเลขคณิต
เหลือ10 เหลือ 20 เหลือ70เห็นไหมอันนี้สำหรับ5นะเนี่ย เอาลูกเอาเสียงดังๆ40
40 40บวก50ลบ30บวก20 80
นี่วิธีการคิดนะคะ พูดดังๆให้เพื่อนได้ยินด้วย
บวก10บวก20บวก10
เท่ากับ
90
ใช่ไหม
90 ใช่
โอ้เก่งเก่งเก่ง
50บวก40ลบ30บวกลบ10เหลือ50
เก่งมากลูก
เสียงดังๆลูก
30บวก50บวก10ลบ40เหลือ50
เหลือ50คำตอบ50โอ้เก่งมาก
60บวก20ลบ30บวก40 90
90นี่คือคำตอบทุกคน
90ลบ50ลบ30ลบเอ้ยบวก60
เหลือ
70
70คำตอบ70โอ้ใกล้แล้วเหลืออีก3ข้อ
70บวก20ลบ30บวก20 80
คำตอบ80เก่งมากสาวน้อย
80บวก10ลบ 40
ลบ 40
ลบ50 0
เป็น0แห่ง เหลือข้อเดียว70
70บวก10บวก10ลบ90เหลือ0
โอ้โห เก่งจังปรบมือให้นางฟ้าใสหน่อยปรบมือแล้วลูกปรบมือหน่อย เก่งจังเลย ขอบคุณมากค่ะ คนเซลล์คนสวยขอบคุณมากนะ